ตอนต่อไปเศร้าแปดของ เขาเท่าไหร่สดไปแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวเขาก็ถามหรอก ตอนนั้นโต้ก็คุยตัวเศร้าแปดก็ตัวละหมื่นสี่ ไปไปเจอกันอยู่โส งัวเลี้ยงหมื่นสี่ประมาณนี้ แดงจึงคืง หญิงมาเลี้ยงแนวนี้พี่น้องหมื่นสี่สองหมื่นแปดไปเอาอยู่ยโส มืออื่นเศร้า เขาเขามือแรกหรือเขามืออื่น สองหกบอกสิเขามือแรกหรือเขามืออื่น เขามือเศร้าเอาเบอร์มาใส่กันเร็วๆเขาจะลงตัดให้เลย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้า
แปดศูนย์หนึ่งหก
แปดศูนย์หนึ่งหก เข้าให้ละสองสิบหกก็จะได้สองสองแปด งัวเลี้ยงได้พี่น้องเด้อส่งนี่นี่ คันบ่ได้ก็ไปรัดเอาอยู่ยโสมือเศร้า <laughs> เออ เมื่อละพี่น้องครับตลาด ตอนนั้นราคาสองสองหมื่นห้าครับ งัวทั้งย่างชุบหน่อย สองหมื่นห้างัวงามงัวเลี้ยง เบอร์ผมใส่ให้ละพี่น้องสองหมื่นห้าตัวนี้ราคาสองหมื่นห้า ปาด โคมแม่ลูก
ลูกมันตัวดีแฮงเนาะ
แม่เป็นงัวแม่เป็นงัวโค้งใหญ่เหินเนาะ
โอ้
ซื้อไปไปไปขุนแม่ดีๆเดี๋ยวกำไรเลย
ขุนแต่แม่เอาแต่แม่ออกไปขุนได้กำไรเลย
เดี๋ยวกำไรเลยครับแม่มันโค้งใหญ่ แม่มันดูมันเห็นนมมันเลยมันเลยมันเลยแบบนี้ เม็ดสี่สิบไปปลายพี่น้องขุนดีๆนะเนื้อเนื้อออกเลยตัวนี้ ให้นมลูกมันนะ เพื่อนน้องตัวไหนของพ่อป่ะ
บ่ของบ่ของพ่อได้ลูก
นี่บ่เสื้อ เสื้อสีสีม่วงเนี่ย เพื่อนน้องถึงสองหมื่นบ่
สองมันกลัวไง
สองหมื่นกว่าเนาะ
เขาบ่ฮู้กันหรือบ่เคยถามเทียบว่าเบิ่งซื่อแม่กับลูกมาต่างผิวกันแท้กับมาซ้อมมันว่ามันแม่ลูกกันบ่
แมน
เท่านั้น
นี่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  เปิ้ลมาเปิ้ลเปิ้ล นี่ เปิ้ลต่อกันอยู่ครับ ง่วยง่วยง่วย ง่วยวิทย์ก็งามอยู่นะครับใช่ละง้อยายแต๋วนั่นตอนนั้นตอนนั้น เพิ่นห้องไว้ หมื่นเท่าไหร่วะ
บ่บักเตรียมมันจะไปซื้องัวอยู่
จะได้จักโตล่ะ
ตัวนี้ผมทายนะพี่น้องครับ เพิ่นห้องเท่าไหร่วะจำบ่ได้วะ ห้องยายแต๋ว เดี๋ยวถ่ายวีดีโออีกรอบนึงครับผม มื้อนี้ต้องย่างมาข้างหลังหน่อยนึงครับตามมาพี่น้องครับถ่ายคลิปนึงก็เดี๋ยวก็จะออกไปเฮ็ดงานล่ะ ไปเบิ่งควายไปตอนนี้เพิ่นต่อควายกันอยู่ มีหยังกันล่ะเนี่ย
โอ้ยซื้ออีหยังเราจึงเอาแพงแท้คนเจ้าของ เอากำไรที
ควายตัวเดียวต่ออยู่
กำไร กำไรเอาหลายเอ็มร้อยหมูก็บ่ได้กินน้ำ
ตัวผู้
ของไผ่แล้วนี่แหม
ของผมนี่แหล้วนี่กุ้มอยู่นี่แหละเสือไปไว้เนี่ยนี่
เท่าไหร่อะ
ออกเลขเลยมันออกเลขเลย
เท่าไหร่อะตัวนี้
มาหามันก็ออก
เท่าไหร่อะตัวนี้
ตรง
เออนี่เขาถามอยู่นี่ฮะ
ห้าพันกว่าบาทห้าพันกว่าบาท
โอ้ตัวผู้ ห้าพันผู้น้อย
เอานี่
ห้าพัน
เอาไปเนี่ยนี่ มันยังขาย
บางวันก็กลัวเทียบ ห้าพันกว่า
บอกเราจูงไปขึ้นรถ
บอกแล้วไปจุงไงให้เขาจุง
ผู้เฒ่าต่อควายกันอยู่ ต้นห้าพัน
เพื่อมันโมจิเพื่อมันอยู่อะไรดอก
งวดพอเทียบ ไม่ได้แต่พอ บ่ ไปไปบ่มือยโสบ่ไป ใกล้เนาะจะโสไปบ่มืออื่น
มันก็ของแท้เหมือนนั่นล่ะ
ไม่แต่ของดีนี่นี่นี่
ไม่ใช่ของแท้เลยเดี๋ยวนี้แต่ว่าจัก
เออ บ่ได้มันของเทียมมันของแท้เลยเด้นี่
นี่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 ก็ของแท้กัน
เออ
ลูกแม่แม่ไทยลูก นี่ลูกมันอยู่นี่
ตัวนี้หมื่นสี่พัน
แม่ลูกที่
ครับหมื่นสี่พัน
หมื่นสี่
ตัวนี้สองหมื่นหก
ตัวนี้เศร้าหก
สองหมื่นหกของแท้
โค้งใหญ่ได้แม่เรานี่อ่าน เศร้าหก
หาของดีกันแน่นี่แหละเนาะ
น่าตัวดีเด้ ว่าแต่บ่เป็นตาบ่ตาตัวตัวกันอยู่นี่
ลูก
โอ้ยบางกันแค่นี้แล้วก็นี่ได้
ลูก
เป็นหยัง
ถ้าเราพยายามอยู่ที่โล่งไว้ได้อย่าอยู่ที่บัง
โอ้ยโอ้ยอย่างนี้
เออมึงติดแล้วนะ
ตัวแต่กันนี่
เศร้าหก
เอาไปเลี้ยงในจักสองว่าแต่กันในสองหมื่นหกเมื่อวานนี้เอ๊ะไป
มาก็สิบ่ต่อกันแน่บ่เนาะก็สิบ่ต่อแน่บ่
ต่อก็สิต่อ
สองหมื่นหก
อยู่บ้านมันห้องสามหมื่นหุ่นเด้อเอามาอยู่บ้านห้อง
อู้ หาบ่หลาย
แน่บ่ว่าจะไหน
ขายไปเมื่อนั้นหมื่นหกเองลูกซ้ำนี่
โอ้
ก็ขายอยู่ไส
มาเข้าตลาดที่ละ
ตัวนี้หมื่นสี่สองหมื่นหกพอเทียบเด้อ
เอาไปแล้ว
แต่เพิ่นไปเอาของเฮาเพิ่นบ่ว่าจังซี่เด้ล่ะ
ไม่ ขนาดเขาเลี้ยงเพิ่นเพิ่นยังไปเที่ยวหมดปี
เออ บัดมาของเพิ่นเพิ่นเว้าไปโอ้ย
เอ๊ะโหมดมาบ่วะนี่ป้าโหมดมาบ่วะ เขาว่ามื้อนี้ตลาดวังหินมันเข้าช่วงบ่ายบ่ ใครไปวังหินเนี่ย
มันมันก็สิเข้ามื้อนี้
ช่วงบ่ายๆเนาะ
มื้อนี้บ่ายนี่ล่ะครับเริ่มบ่ายเริ่มบ่าย บ่าย วังหินสิเข้าบ่ายบ่าย
เข้าไลน์บ่
บ่ บ่ค่อยหลายปานใด มัน มันใหม่ มันก็ทางมันก็บ่
แต่ว่าวัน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 มือมือนี่ไลน์บ่ใครเคยไปนะเคย
ผ่านซื่อซื่อ
บ่สองหมื่นหกหมื่นสี่นะพอเนาะ
หมื่นสี่พันห้า
สี่พันห้าสองหมื่นหกเบอร์มาใส่ใส่นี่เบอร์มาใส่ผม
เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สองสี่
สี่สองสี่ห้าเก้าหกหนึ่ง <laughs> พอเทียบจากของอย่างนี้โทรเอาต่อเพิ่นห้องไว้ให้พี่น้องต่อได้บ้านพี่น้องเวลาค่าขายได้ราคาห้องไว้ซื้อคันเว้าถือใจกันแล้วเพิ่นก็ลดให้อยู่สองหมื่นสี่ที่บางหินผมสิเข้ามื่นเศร้าหรือสิเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมหมู่มันให้ผมไปไล่สดให้อยู่ใดไอ้หัวหน้าโมดไอ้นายฮ้อยเวียดแต่ว่าที่นี่ผมติดธุระก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวคันคันคันมันขึ้นได้เฮ็ดได้ก็สิขึ้นไล่ให้เอ้าไอ้เลี่ยนเว้ยสายเนื้อโว้คือคักแท้หือหัวเจ้าของเลยเนาะเท่าไรล่ะไอ้ตัวนี้บักใหญ่นี่เอาเท่าใดสามสิบสี่
เท่าไหร่ครับนี่ สามหมื่นสี่ครับ
ได้อยู่ไอ้มันเนื้อหนังมันดีอยู่มันสดอยู่สามสิบสี่แน่มันหยอกมันหยอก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 สามสิบสี่มันขี้เล่นเนาะไอ้เนาะมันเล่นมันเล่นเนี่ยโอ้หนังดีอยู่เลยพี่น้องหนังหงดุ้งได้อยู่ต่อยถ้าแกต่ออยู่สามสิบสี่หน่วยเรียน
ขายมานี่บ่ขายแล้วล่ะเขาจะเขาจะมายุ่งนี่บ่
สามสิบสี่ตัวไหนไอ้เปิ้ล
แม่ลูกเล็ก
โอ้จักได้ไอ้ผู้ของไอ้ของไอ้เรียนบ่วะมือแรงช่วงบ่ายมันเข้าบ่เข้า
ตอนตอนแรกก็พากันไปเบิ่งได้แต่สิพากันออกจากนี่ก็สิเอางัวขนไปพุ่นล่ะไปกินหญ้ากิน
บ่ไอ้แต่ว่าง่วงมันว่าเขาตอนแรกว่าอาจสิไปไล่สดให้เพราะว่ามื้อมื้อเช้า
เขา
เขาตอนแรกกันบ่จักโมง
เขาตอนแรกก็
บ่ายๆสี่โมงแลงห้าโมงแลงเนาะ
สี่โมงห้าโมงสี่โมงแลง ห้าโมงแลง เออ
อาจสิไปไล่สดให้เออว่าสิไปไล่สดให้อยู่
ไปเปิดตลาดในนี้
สิไล่สดให้ล่ะว่าแต่มื้อเช้าเฮาสิบ่เข้าเฮาสิเข้ายโสไปยโสตอนเช้า
ก็จังว่าไป
นั่นล่ะ ไปตอนแรกหรือไปตอนเช้าดิไปไปมื้อแลงหรือไปมื้ออื่นตลาดวังหินพี่น้องเขาเปิดเด้อเด้อพี่น้องครับหมวดมันให้ไปไปซอยอยู่
เออหาไปโปรโมทกันแหน่โปรโมทกันหน่อยไปซอยกัน
ไล่สดขึ้นมาว่ามันมีงัวแถวนี้ก็เอามาขายพี่น้องอยู่วังหินเด้อมันเข้าเข้าเข้าช่วงช่วงแรงมื้อนี้งัวออกจากนี่เนี่ยไปพุ่นต่อส่วนต้นเช้านี่มันได้ขายฮอดมันขายฮอดจักโมงปะ
ฮอดสวยกันล่ะ
สวยกันเนาะเอาเขาเปิดวันอังคารแต่ว่าเขาเข้าตอนแรงก็คือนี่แหละแจ้งพี่น้องนิดนึงเขาวันอังคาร เอาเบิ่งนำกัน ก็มีอย่างมากซอยพี่มันครับต่อไปผมจะเอางัวออกมาขายอะไรพี่น้องครับผมสิหาขายงัวนำเท่าไหร่ละพอเจ้านี่ หมื่นกว่าบาท หมื่นสองพันหาแม่สาว ยางโกยๆมันสาวมันได้มันได้จักเดือนล่ะจักปีล่ะ
ประมาณ เขาเขาพี่เลย
สิเข้าปีบ่ สิบเอ็ดเดือนเนาะ สิบเอ็ดเดือนกว่าๆสองหมื่นสองหมื่นสองสองหมื่นสองไงเนาะ
สองหา
สองหมื่นสองพันห้าละ
ต่ออะไรนิดหน่อย
ต่อได้นิดหน่อยแต่มันยาวเนาะสูงยาว ครับ ฝากเลขมาอีพอเอ้ยฝากเบอร์มา
แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าเก้าสี่
เก้าเก้าสี่
ห้าห้าสามหนึ่ง
ห้าห้าสามหนึ่งเศร้าสองห้าร้อยลดได้หน่อยนึงขึ้นมา ง้อหอยมันก็ได้หลายอยู่มันไปยโสหมื่น อยากไปซอยอยู่พี่น้องแต่มันติดกันที่ละกับตลาดยโสยโสนี่ผมมี เอฟ ซี ผมหลายนะ แต่วังหินมันเป็นตลาดใหม่นำเปิดมาได้ประมาณเดือนกว่าๆละ
เอาแล้วป๋ากองละยี่สิบไอ้หกก้อน ตลาดตลาดในสี่ก้อนนี่
มีหอดขาย
ผมก็ไปส่งตลาดมาผมก็
ไอติม ขนมวะ
ผมก็เจ้าประจำนี่ล่ะจอดอยู่นี่ล่ะ
ขนมขนม มีพี่น้องเศร้าหนึ่งลีเดเวอรี่ขายหอดตลาด เอ้า มาเบิ่งงัวทางพี่กันเด้อ มาเบิ่งงัวทางไอ้ ตลาดไหว้เลยพี่น้องก็แปดโมงเนาะ เนี่ยอะไรก็ลืม บ่บ่เอาไปเอาเอากินก่อนนี่แม่นงัวไผนี่งัวเราอยู่บ่ เอ้า งัวทะล่อง ไปหามาจากไหนงัวคือได้หลายมาเนี่ย ก็ลืมก็ลืมก็ลืม ลืมลืม มาขายให้เราแล้วเรา ให้เราเอง มามามา สิเปิดคลิปคลิปใหม่เลยมามา